และนี่คือพลั่วแม่เหล็กนะท่านผู้ชม ซึ่งไอ้พลั่วตัวนี้เนี่ยเป็นพลั่วที่ดีมาก เพราะว่ามันสามารถฟาร์มเงินได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มันขุดได้แต่กล่องสุ่มนั่นเอง ทำไมผมถึงบอกว่ามันดีมาก นี่เดี๋ยวผมพาไปดูท่านผู้ชม มันดีแบบนี้ นี่ขุดขึ้นมาเลย คือเราจะได้แต่กล่องสุ่มนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้กล่องสุ่มเนี่ย เราก็จะได้กล่องแม่เหล็กนั่นเอง แต่ก่อนอื่นขอขุดขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นกล่องสุ่มท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวขุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะฮะว่าทำไมมันถึงดี <laughs> คือมันเป็นพวกหาเงินที่ดีมากสำหรับมือใหม่นะ ต้นเกมเนี่ยคือดีสุดๆไปเลย โอเคขึ้นมา และนี่คือกล่องสุ่มที่เรานั้นได้มาท่านผู้ชม ไหนมาดูซิว่าราคากล่องนี้เนี่ยเท่าไหร่ ราคากล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 98 เหรียญนะฮะ เมื่อเราใช้กล่องสุ่มปั๊บ เราก็จะได้สิ่งของขึ้นมานี่ 3 ชิ้นท่านผู้ชม นี่เลย ซึ่งชิ้นแรกกระบองเพชร 183 เหรียญ ชิ้นที่2เนี่ย 358 เหรียญ ส่วนชิ้นที่3เนี่ยเท่าไหร่ 111 เหรียญท่านผู้ชม เป็นยังไง แค่ 3 อันนี้เนี่ยเราก็ปาไปแล้วเกือบพันนะ <laughs> โอ้โห รวยมาก คือมันเป็นพลั่วที่ดีดีมากๆในต้นเกมเลย ผมบอกได้เลยว่าดีที่สุดแล้วในต้นเกมนะฮะ เนี่ย จุดที่ขายพลั่วเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 26,000 บาท ซึ่งแน่นอนว่ามันดีมากๆนั่นเองท่านผู้ชม คือผมชอบมาขุดแถวๆเนี้ย ก่อนเนี้ยคือมันฟาร์มเงินดีมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีอีเวนต์อยู่ลูน่าคลาวท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปขึ้นเมฆกัน น่าจะอยู่ตรงนู้นนะ ผมเห็นเงาเพื่อนไกลๆ นี่เรือของเราเปลี่ยนเรือมาใหม่ด้วย ขึ้นไปเลยครับผม เรือลำนี้เนี่ยน่าจะแรงขึ้น ผมจะลองเอาพวกแม่เหล็กเนี่ยไปขุดที่ลูน่าคลาวดูท่านผู้ชมว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะฮะ ซึ่งในเกาะลูน่าคลาวเนี่ยไม่เคยไปขุดเลย ในพวกแม่เหล็กขุดเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้กล่องอะไรนั่นเองท่านผู้ชม ไหนมาดูซิว่าเราเนี่ยจะขุดได้กล่องอะไรบนนี้ท่านผู้ชม ซึ่งพวกเนี่ยก็แพงอยู่นะ เดี๋ยวลองขุดดูซิ มันจะได้กล่องหรือเปล่า ได้ไหม ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรท่านผู้ชมไหนมาดู อันนี้อันแรก อันนี้คืออะไรอ่ะ ขวดยาปะ เหมือนจะเป็นขวดยา EXP นะฮะ อันนี้เหมือนจะใช่ ใช่ไหมใช่ไหม เออ ใช่ว่ะ นี่เป็นขวดยา EXP หรือว่า คือพวกนี้จะฟาร์มเวลได้ดีด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดมาฟาร์มที่นี่ เดี๋ยวลองใช้ดูซิ อู้ได้ 258 XP ท่านผู้ชม ขุดไปต่อ เราจะได้อะไรอันนี้ อันนี้คือก็น่าจะได้ขวดยา XP เหมือนเดิมหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่ท่านผู้ชม อันนี้ใช่ไหม ใช่ <laughs> คือฟาร์ม XP สบายดูจากทรง ถ้าเจอแบบนี้นะ เออ แต่น่าจะได้แค่ขวดยา XP อะฮะ บนนี้ แต่มาดูกันซิว่าไอ้ขวดยา XP เนี่ย ราคาเท่าไหร่ ขวดยา XP ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 57 เหรียญท่านผู้ชม ลองกดใช้ดูซิ ได้ XP 111 นะฮะ ซึ่งมันสุ่ม XP เหรอ ขวดยา โอเค ขุดกันไปต่ออีกสักหนึ่งรอบ เผื่อว่าเราจะได้อะไรดีๆ รอบนี้ก็ได้เหมือนเดิมฮะ ได้ขวดยาเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่ารอบหน้าเนี่ยไม่ขุดแล้ว ไม่ขุดแล้วที่นี่ รู้สึกว่าได้แต่ XP นะ ถ้าเกิดจะขุดที่นี่เนี่ย เราจะต้องใช้พลั่วดีๆเลยท่านผู้ชมพลั่วอื่นๆดีกว่า เพราะว่าขุดที่นี่เนี่ย มาใช้พลั่วแม่เหล็กน่าจะได้แต่ EXP ท่านผู้ชม และตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่เกาะหิมะนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองใช้พลั่วแม่เหล็กเนี่ยขุดที่เกาะนี้ดูท่านผู้ชมว่าเราเนี่ยจะขุดไหวหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้สิ่งที่ดีๆจากกล่องที่เกาะนี้ท่านผู้ชมไหนลองขุดดูซิ เฮ้ยอะไรเนี่ย อันเบ้อเร่อเลย โอ้โห Oh my god คือไหวไหม โอ้โห ไม่ไหวท่านผู้ชม เกาะหิมะเนี่ยพลั่วแม่เหล็กไม่สามารถขุดได้ ผมบอกได้เลยว่ามันขุดยากมาก อันนี้โอ้โห แต่ละอันเนี่ย <laughs> แต่ละอันนี้ใครจะขุดได้ครับพี่ โหขุดไม่ไหวท่านผู้ชมมีอะไรที่เราขุดไหวไหม ลองดูซิอันนี้ขุดไหวหรือเปล่า อันนี้ก็ขุดไม่ไหวนะฮะ ออกเลยออกเลย มีไหมมีอย่างอื่นไหม หรือว่าจะเจอแค่อย่างเดียว โหเจอแค่อย่างเดียววะท่านผู้ชม ไม่น่าจะมีอย่างอื่นนะฮะ มีอย่างอื่นหรือเปล่า โอ้โห ขุดไม่ไหวเลยท่านผู้ชมที่เกาะนี้ คือถ้าจะขุดที่เกาะนี้เนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อพลั่วดีๆเลยดีกว่าท่านผู้ชมอย่างเช่นพลั่วทอง พลั่วทองเนี่ยก็ดีนะฮะ ขุดที่เกาะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปขุดที่เกาะอื่นดีกว่า คือเกาะนี้เนี่ยขุดอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม เราลองไปขุดที่เกาะโจรสลัดดูบ้างนะฮะ เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้สิ่งของมีค่าดีๆบ้าง ซึ่งไอ้กล่องที่เราขุดมาได้เนี่ยท่านผู้ชมเรามีโอกาสได้ของทองด้วยนะ หรือมีโอกาสได้ของ mythic ด้วยท่านผู้ชมก็คือลุ้นดวงเลยนะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับดวงนะฮะจริงๆ แต่ว่ามันเป็นพวกที่หาเงินได้ง่ายพอสมควรนั่นเองนะฮะ โอเคผมมาขุดที่นี่ดีกว่า ผมว่าพวกมันดีมาก เอาสักประมาณตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยน่าจะขุดได้กล่องอะไรดีๆ กล่องเหยื่อก็ได้นะจริงๆ ไม่ใช่กล่องเหยื่อกล่องแม่เหล็กต้องบอกงี้ อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่เรานั้นพอที่จะเอาขึ้นมาได้ อันนี้คืออะไร เป็นกล่องธรรมดาท่านผู้ชมไม่ใช่ไห อ่ะขึ้นมาเจ้ากล่อง มาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้อะไรจากกล่องนี้ คือต้องบอกว่าจะได้กำไรเท่าไหร่จากกล่องนี้ <laughs> คือคุณกี่กล่องเนี่ยมันก็ได้กำไรทุกกล่องเลย ผมบอกแค่นั้นนะได้กำไรหมดเลย อ่ะขึ้นมา เจ้ากล่องอันนี้ไหนดูซิเจ้ากล่องอันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่80เหรียญนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมาลองใช้ดู ใช้ไปแล้ว อ๋ออันนี้เป็นกล่องเหยื่อเหรอ อันนี้น่าจะเป็นกล่องเหยื่อท่านผู้ชม เป็นกล่องเหยื่อแม่เหล็กนะฮะเมื่อกี้นี้ อันนี้คืออะไร ขึ้นมา อันนี้เหมือนจะเป็นกล่องสุ่มหรือกล่องเหยื่อ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนว่ามันมีแม่เหล็กหรือเปล่าท่านผู้ชม มีไหม มีแม่เหล็กไหม ขึ้นมาเลยครับพี่ กล่องอันนี้ผมต้องการมาก เพราะว่า <laughs> เราจะได้รู้ไง ว่ามันจะสุ่มได้ของมีค่าที่นี่หรือเปล่า ขึ้นมาครับกล่อง อ๋อได้กล่องสุ่มเหยื่อท่านผู้ชม โอ้โห กล่องสุ่มเหยื่ออีกแล้ว คือหรือว่าถ้าเกิดอยากจะฟาร์มเงินเนี่ยต้องไปเกาะทะเลทรายอย่างเดียวเหรอ ใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะใช่ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ขึ้นมา เอ้ย อันนี้กล่องใหญ่ท่านผู้ชม กล่องอะไรวะ นี่กล่องใหญ่มาก จงขึ้นมาเจ้ากล่องใหญ่ อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องเหยื่อท่านผู้ชมเห็นปะมันเป็น fossil magnet นะฮะ ไหนลองไปขุดที่เกาะแรกดูบ้างนะฮะ ซึ่งเกาะแรกเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะได้กล่องอะไรนะท่านผู้ชม ก็คือตั้งแต่ใช้พลั่วแม่เหล็กเนี่ยผมยังไม่เคยมาขุดที่เกาะแรกเลยนะฮะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่จะมาขุดที่นี่ มาลองดูซิ จะได้รู้ว่าขุดเกาะไหนเนี่ยได้เงินดีกว่ากันนั่นเองท่านผู้ชม มา เรามาถึงตรงนี้แหละ ขอลองขุดหน่อยครับพี่ ตรงนี้จะได้กล่องเหยื่อ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นระดับ hard อ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งขึ้นมาก่อน โอ้โห เดี๋ยว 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 ทำไมมันเป็นระดับ hard อ่ะ เมื่อกี้นี้อะไรอ่ะ เนี่ยที่เกาะแรกทำไมมันเป็นระดับ hard อ่ะ ผมไม่แน่ใจอ่ะท่านผู้ชม คือไม่เคยมาขุดที่นี่เลยนะฮะ เฮ้ย ขึ้นมา ค่อยๆขึ้น อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไร จะขึ้นได้ไหม ยังได้อยู่ คือถุงเงินเหรอ ทำไมเป็น โอ้โห ระดับ hard ยากอยู่นะอันนี้ ขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา คือต้องใช้สมาธิขุดที่เกาะแรก ผมมันเป็นถุงเงินนะท่านผู้ชม อ๋อ ถ้าใช้แม่เหล็กขุดที่เกาะแรกเนี่ย เราจะได้ถุงเงินนะฮะ ซึ่งขึ้นมา เจ้าถุงเงิน ผมจะได้รู้ว่าไอ้ถุงเงินเนี่ยจะได้อะไรนั่นเองท่านผู้ชม ถุงเงินครับ ผมต้องการถุงเงิน โอ้แต่เอาขึ้นมายากมาก ยากจริงๆ เดี๋ยว ขึ้นมา ถุงเงิน ถุงเงินอันนี้เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยมาดูซิ มูลค่าของถุงเงินเนี่ยอยู่ที่ 99 เหรียญท่านผู้ชม นี่ 99 เหรียญเนี่ยลองใช้ดู ใช้ดูได้ไหม ใช้ดูได้ <laughs> ได้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ได้ของไม่ควรได้เท่าไหร่เลย ขุดถุงเงินที่เกาะนี้เนี่ย มันไม่น่าจะได้อะไรดีๆนะฮะ ดูดิ มันขุดยากเกินไปอะ รู้สึกว่าราคาของที่เราได้เนี่ยมันไม่คุ้มกับเวลาที่เราขุดนะฮะ ซึ่งดูดิ มันขุดยากพอสมควร เดี๋ยวเราเนี่ยไปขุดที่เกาะทะเลทรายกันดีกว่า ผมคิดว่าหาเงินเกาะทะเลทรายเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดนั่นเองท่านผู้ชม เราจะมาดูกันว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่จากการสุ่มกล่อง <laughs> มาเลยเจ้ากล่องแรก คือขุดที่เกาะนี้เนี่ยบอกเลยว่าง่ายที่สุดแล้ว ขึ้นมาเจ้าไหชัวใช่ไหม อันนี้อะไรหมู กระปุกออมสินหมูท่านผู้ชมมันเป็นกล่องสุ่มเหมือนกันนะ กระปุกออมสินหมูเนี่ย ขึ้นมาเลยครับ เราจะได้ของอะไรจากเจ้ากระปุกออมสินอันนี้ มาดูกัน ซึ่งอันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 7 กิโลท่านผู้ชม อุ้ยได้2 อุ้ยได้กล่องสุ่มเพิ่มมาอีก โอ้โห ได้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ โอ้ my god ได้เขามาได้อันนี้มา แผนที่สมบัติ สังกะสี เสื้อ เขาเท่าไหร่ เขา 73 สังกะสีเท่าไหร่ 33 อันนี้เท่าไหร่ 100 โอ้โห ได้คุ้มท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้โห คุ้มมาก ยังไงก็คุ้มท่านผู้ชม คือขุดอันเดียวได้มาถึง 4-5 อัน มาอันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นไหหรือเปล่า ไหใช่ไหม อันนี้กระปุกออมสินอีกแล้ว โอเคขึ้นมาเลยครับ อันนี้ไหนดูซิ อุ้ย อันนี้ได้3อันเลยท่านผู้ชม 72 อุ้ย รวย รวย <laughs> รวยมาก แต่ผมรู้สึกว่าไหเนี่ยมันจะสุ่มได้ดีกว่าท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยเป็นกล่องท่านผู้ชม กล่องสุ่มเหยื่อชัวร์เลย กล่องก็มีประโยชน์อยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวใส่แม่เหล็กเพิ่มไปสักหน่อย เพิ่มโชคเนี่ยคูณ 5% แต่เรามาขุดตรงนี้ดูบ้าง ตรงนี้เนี่ยเราจะได้อะไร อันนี้เป็นไหเหมือนกันท่านผู้ชมไหเนี่ยเราจะได้เป็นสีเขียวนะฮะถ้าเกิดเป็นสีฟ้าเนี่ยเราน่าจะได้เป็นตัวหมูท่านผู้ชม ขึ้นมาเอ้ยอันนี้ไหอันใหญ่ ไหอันใหญ่แบบนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้อะไรดีๆนะฮะ ขึ้นมาเลยเจ้าไหอันใหญ่อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่89เหรียญ ไหนดูซิ ใช้มาได้มา35เหรียญแล้วก็ถังน้ำมันอีก81เหรียญก็คุ้มอยู่คุ้มราคาแต่ลองเอาของไปขายดูซิว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่ น่าจะได้ประมาณพันกว่าๆท่านผู้ชมเพราะว่าดวงรู้สึกว่าก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีอยู่ 1,136 เหรียญท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ